สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ คลิปนี้เพจสาระดีดี by Ooy travel มีรายละเอียดเกี่ยวกับปตท.เปิดสายด่วน หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ช่วยผู้ที่มีผลตรวจ เอ ที เค หรือ Article Test Kit นะคะ ที่เป็นบวกค่ะ เพื่อรับเข้าระบบรักษานะคะ โดยการส่งรถไปรับถึงบ้านเลยค่ะ ปตท.มีโครงการลมหายใจเดียวกัน เอ่อ เปิดสายด่วน หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะคะ เอ่อ เพื่อช่วยดูแลคุณถึงบ้านนะคะ เป็นโครงการ End-to-End Mobile at หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะคะ สำหรับ เอ่อ ท่านที่ไม่มีเตียงนะคะ หมดปัญหาได้ค่ะ เพราะว่าทางโครงการเนี่ยจะบริการท่านนะคะ เอ่อ จนถึงเตียงโรงพยาบาลเลยค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ ฟรีทุกขั้นตอนค่ะ ค่ะ สำหรับรายละเอียดของโครงการ End-to-End Mobile at หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นี้นะคะ เป็น เอ่อ โครงการที่ เอ่อ ร่วมมือระหว่างปตท.กับพันธมิตรทางการแพทย์นะคะ ได้แก่โรงพยาบาลปิยเวช เอ่อ ผ่านระบบสายด่วน หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะคะ ซึ่งเดิมนะคะ เป็นกลุ่มของโรงพยาบาลปิ- ปิยเวชและโรงพยาบาลบางปะกอกเท่านั้นค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นการให้บริการด้านข้อมูล การตอบคำถามนะคะ เพื่อ เอ่อ รองรับความ เอ่อ ต้องการของประชาชนนะคะ ที่ทำการ เอ่อ ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ด้วยตนเองที่บ้านนะคะ ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค หรือ Article Test Kit นะคะ เมื่อตรวจแล้วนะคะ ทราบว่าตัวเองมีผลบวกนะคะ ก็ถือว่า เอ่อ โครงการนี้จะให้ความช่วยเหลือตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะ โดยการนะคะบันทึกนะคะ เข้าเป็นผู้ป่วยในระบบนะคะ เพื่อเตรียมการรักษาและมี รถรับส่งนะคะ รถพยาบาลรับส่ง เพื่อไปส่งต่อตามสถานพยาบาลต่อไปนะคะ ค่ะ ขณะนี้นะคะ โครงการนี้ก็เริ่มต้นในพื้นที่นำร่อง หก จังหวัดได้แก่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ก็คือรวมแล้ว ห้า จังหวัดนะคะ ก็คือมีปทุมธานีนะคะ นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐมนะคะ บริการเหล่านี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีทุกขั้นตอนค่ะ สำหรับโครงการลมหายใจเดียวกันนี้นะคะ กลุ่มปตท.ร่วมกับโรงพยาบาลปิยเวชนะคะ จัดตั้งขึ้นนี้ เอ่อ มีโรงพยาบาลที่เป็น เอ่อ Hospital นะคะ รองรับมากกว่า หนึ่งพัน เตียงนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามสีเหลือง สามร้อย เตียงนะคะ และมี ไอ ซี ยู สนามจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงนะคะ ทั้งนี้นะคะ สามารถรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ ที่มีภาวะโรคไตและต้องฟอกไตด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนการเข้ารับบริการ End to End Mobile หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นี้นะคะผู้ที่มีผลการตรวจการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย Antigen Test Kit นะคะ หรือ เอ ที เค นะคะ ถ้าท่านมีผลเป็นบวกนะคะ ค่ะ ท่านก็เตรียมรูปถ่ายบัตรประชาชนเอาไว้นะคะ และนะคะผลตรวจโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือแถบสีของ Antigen Test Kit นะคะ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์สำหรับเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะคะ เจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วก็ท่านก็รอให้ติดต่อกลับนะคะ ถ้าท่านไม่โทรนะคะ ก็สามารถสแกนตรง คิว อาร์ Code ข้างบนนะคะ ในรูปได้เลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆอย่างนี้นะคะ จากเว็บไซต์ health serve dot net นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะที่ให้ความสนใจในการรับชมคลิปนะคะ ทางเพจสาระดีๆมีความห่วงใยทุกท่านนะคะ ขอให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เพจสาระดีๆจะนำข่าวสารดีๆอย่างนี้มาแจ้งให้คุณผู้ชมทราบก่อนใครนะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ